สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ ย่ำคำย่ำแรงแอดกลับมาที่บ้านพ่อจ่ำครับพ่อจ่ำสมภารพ่อจ่ำดอนปู่ตาเนี่ยแหละครับมาตามหาแนวทาง ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยแหละครับก็ตอนนี้ก็มาหอดมาถึงบ้านพ่อจ่ำแล้วครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป คุยกับพ่อจ่ำครับ
แจ้งอยู่ล่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อจ่ำ
ครับสวัสดีพ่อสอพาโชคพ่อสอพารวยเนาะ
ครับสอพาโชคสอพารวยครับ
สอพารวย แล้วแต่สิเรียกเพิ่นเล่น
ครับ
โอ้มื้อนี้ก็มาคำเนาะ
ครับมาคำ เป็นจังไดเนาะฝันดีบ่น้องว่านี่ฝันดีไป
อันงวดนี้ก็ฝันติดต่องวดพุ่นล่ะ
ครับ
ฝันติดต่องวด
ที่จริงว่าสิถามแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าอันต่างคนต่างยาก
เออ เมื่อวานมันก็ยากไปเปิดไปเปิดพุ่มวัดเพิ่นตั้งไว้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นน่ะมันก็ยากวุ่นวายว่านก็เลยบ่ได้เว้า
ครับมันยากก็เลยบ่ได้คุยก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ย่ำคำย่ำแรงละ
บ่ได้คุยกัน อืม
มาคุยกับพ่อจ่ำมาตามหาแนวทางคือเก่าละ ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี
เออเพิ่นฝันนี่ก็ฝันแต่ตองวดพุ่นนี่เขียนไว้แต่ตองวดเออฝันไว้ที่ตองวด
ฝันแต่ตองวดมันบ่ครับ
ฝันว่า ผู้หญิง มาฮ้องบอกมาฮ้องบอกเลขบอกสามตัวพุ่นน่ะ
บุ้ย
มันบอกสามตัว
บอกสามตัวเลยตัวนี้
มันบอกสามตัว พอดีเพิ่นมาบอกสามตัวแล้วเมื่อรุ่นมาฝันต่อ ฝันว่านไปใส่รอบไว้ว่าซั่นเป็นคลองน้ำไหล ปลาคอใหญ่แล้วมาเข้าในรอบก็เลยว่าให้มันอยู่นี่จะเกินกูบ่ได้เอาดอกว่าซั่น บ่ได้เอาปลารอบแต่ว่าสิมาเอาอยู่ว่าซั่นในความฝันน่ะ
ครับ
ตัวเดียวเต็มรอบเนี่ย
ปาด
ตัวเดียว
ตัวเดียวเต็มรอบ
เออรอบหลังใหญ่เกือบนี่แต่ว่าปลาไข่เต็มมันตัวใหญ่หลาย
มันใหญ่หลายที
ซ้ำเสาเฮียนว่าซั่น
ปาด
บนบ้าน
ฝันคักตัวนี้
ก็เลยว่าอยู่นี่ซะเกินเด้อสิมาเอาอยู่ว่าซั่น ไปย่างไปเรื่อยๆซั่นในความฝันย่างไปหาเบิ่งน้ำสายน้ำสายหยังว่าซั่น
ป่าเขารอบนี่ก็ถือว่าเขาแล้วเนาะพ่อจ่ำเนาะ
มันก็เนี่ยเขาก็บ่รู้จักเนาะ
ท่านพูดถึงว่าเฮาสิแปลเป็น
เออ
ถ้ามันถ้าเว้าตามภาษาบ้านๆเนาะแบบเว้าแบบภาษาคนมักตัวเลขก็ว่าห่วย
เออ แต่ว่าในความฝันนั่นดีใจอยู่ดิ
มันอยู่ละตัวเลข
ดีใจเพราะหยังเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นความจริงนะคือจังคือจังเขาไปเห็นปากเขารอบแล้วก็ดีใจบ่
อืม ครับ
ในความฝันน่ะคือจังคือจังบ่เป็นฝันจังซี่นะ ปลามันตัวใหญ่โพดอยู่นี่ซะเกินว่าซั่น
คือยังเป็นเรื่องจริงนี่ที่
มันคือจังเรื่องจริงเลย ตอนนั้นเพิ่นมาฮ้องบอก เพิ่นมา
บัดนี้ถ้าฝันจังซี่พ่อจ่ำสิ แปลว่าจังไดครับหรือเพิ่นมาเขียนเป็นตัวเลขให้ก็มีบ่พ่อจ่ำ
เพิ่นเอ่อเพิ่นเขียนนั่นเพิ่นฮ้องบอกเป็นตัวเลย
ห้องบอกเป็นตัวเลย
เออเพิ่นบอกบอกว่า อ่าศูนย์สองเจ็ดเด้อว่าซั่นเรียกที่ออกนะว่าซั่น
โอ้อันนี้เขามีคนเว้ากันมาบอกหรือจังไหนพ่อจ่ำ
บ่มีมีผู้เดียวมีผู้หญิงผู้เดียวมาบอก เรียกที่ออกศูนย์สองเจ็ดว่าซั่นบัดก็เลยก็เลยยืนฟังเขาเขาเว้า บานี้ มันผันว่าผู้หนึ่งมาบอกอีกบัดนี้ผู้ผู้มาบอกเฮาน่ะ แต่ว่าผู้นั้นตายไปแล้ว ผู้ผู้มาบอกมันน่ะ
ครับ
ในความฝันน่ะ เพิ่นมาบอกว่าเลขตัวตัวนี้ละว่าซั่นศูนย์สองเจ็ดนี่ละว่าซั่น
ศูนย์สองเจ็ดจี
ศูนย์เจ็ด ก็เลยเขียนไว้ที่มือพุ่นละแต่มือต้องงวดพุ่น
เป็น ครับฝันมือเดียวกับอันที่ฝันเห็นป่าบอกพ่อจ่ำ
บ่ขึ้นรุ่นมาก็เลข
โอ้ขึ้นรุ่น
ก็เลยเขียนเลขศูนย์สองเจ็ดไว้หัวบอล
มือแรกมือมือต้องงวดบอกฝันเห็นป่าพ่อจ่ำ
แม่นก็เลยต่อมามือรุ่นมากก็เออคันสิแม่นอีหลีก็ให้ลูกฝันดีเด้อว่าซั่น
โอ้พ่อจ่ำอธิษฐาน
อธิษฐานไหว้พระแล้วก็ฝันอยู่ในห้องพระล่ะ บัดนี้มือรุ่นมามาฝันว่า ไปใส่รอบไว้ มานี่ปลาคอใหญ่ มันรอบมันก็รอบหลังใหญ่เนาะตัวเดียวเต็มให้ว่ามันจริงบ่ได้มันอยู่ในรอบมันตัวใหญ่หลาย
ครับ
เต็มที่ลืออยู่
ให้ว่าดิ้นบ่ได้เลยวัน
ดิ้นบ่ได้เลยสุดสุดรอบทั้งหัวทั้งหางจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้มันคือ ถึงเมียกันมากก็ดีใจว่า
ครับ
เมียนน่ะบ่ถึงคิดในใจอยู่
อืม
ในใจ บานี้มันก็มีเลขเลขคำนวณมีก็มีหลายตัวอยู่
ก็มีเลขคำนวณนำจี
ก็มีเลขคำนวณนำ
แต่ว่าเขามาห้องบอกนี่
เขาห้องบอกนี่สามตัว
สามตัวขึ้นต่อมามันบอกขึ้นหลังจากที่ฝันเห็นป่าแล้วมันบอก
บอกเขาห้องบอกก่อน
โอ้ห้องบอกก่อน
ห้องบอกเลขก่อนขึ้นต่อมามาฝันเห็นป่าจริงนะ
อ๋อครับครับ
อืม
คือว่าที่มาห้องบอกเลขนี่เป็นขึ้นต่องวดมันบอกพระเจ้า
แม่นแม่น
เป็นขึ้นต่องวดเด้อพี่น้อง
ได้หลายมือแล้ว ก็เขียนไว้ใส่พุ่นละ
ศูนย์สองเจ็ดจี
ศูนย์สองเจ็ดนี่เนาะเนาะ
ตัวเดียวเลยตัวนี้
ศูนย์สองเจ็ดนี่ล่ะ มันบอกห้องบอกตัวนี้ล่ะ มันความฝันเนาะมันจะสิแม่นบ่แม่นอันนี้ก็บอกตามความฝันความฝันให้ฟัง อืมนี่ล่ะ
ศูนย์สองเจ็ด
อืม
ปาน
อืม
ป่านนี้ตามครับถ้ามันความฝันพ่อจ่ำสิตีเป็นเลขตัวใดครับตามความฝัน
อันว่าเพิ่นว่าเพิ่นคันตาม เพราะว่าเพิ่นมาบอกตัวนี้แล้วบ่
ครับ
บอกตัวนี้แล้วบัดนี้ก็ ปลาคอใหญ่มาเข้ารอบนี้ก็ปลามันเป็นเจ็ดปลาคอปลามีเจ็ด
ครับป่าเป็นป่ามีเจ็ด
ปลามีเจ็ดก็เลยสิให้วิ่งเจ็ดเลยจังซี่นะคันสมมุติว่าเพิ่นเพิ่นมักเลขวิ่งจังนะ
อ๋อ ถ้ามักวิ่งก็คือวิ่งตัวเดียวคือเจ็ด
เออคือคือวิ่งเจ็ดรถจังซี่นะ
วิ่งเจ็ดเม็ดเดียว
เพราะว่า พ่อจ่ำก็มักคือกันเพราะว่ามันได้ปลาคอใหญ่อยู่ในรอบนะ
เพราะป่านี่มันเป็นป่าป่าที่มีเจ็ดเนาะ
คิดว่า ปลาเจ็ดปลามีเจ็ด มันเป็นไงดีดีนี่ในความฝันเนี่ย เป็นดีใจเนาะในความฝัน
ป่ามีเจ็ดนี่มันก็ต้องเป็นเจ็ด
ปลามีเจ็ด คันสิตีไปหลายมันสิหลายก็เลยตีใส่เจ็ดรวดคัน
ครับ ตีใส่เจ็ดเลยวิ่งเจ็ดตีพ่อจ่ำ
เออคันสิตีใส่แปดก็ได้ปลาเป็นแปดเป็นเจ็ดจังซี่ล่ะแต่ว่าก็คือบ่มักคือเจ็ดจังซี่นะความหมาย
โอ้แต่ว่าพ่อจ่ำมักเจ็ดเนาะ
มันเป็นเจ็ด มักเจ็ด
บ่ตีบ่ตีเอาแปดพ่อปะ
บ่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 ตีบ่เอา
แต่ว่าตามธรรมดาป่ามีเจ็ดนี่เพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดหรอดิแต่ก็
เออก็จังว่านั่นล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดหรอดิ
อืม เห็นอยู่เห็นอยู่
ครับ
เห็นบ่ อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่พ่อจ่ำชัดเจนอยู่ครับ
อืมอืม อืม
เพราะว่า
อืม
ป่ามีเจ็ดเนี่ยก็ตีเป็นเจ็ด
ยังว่าตีเป็นเจ็ดรวดไม่ค่อยบ่สับสน
ครับ
อ่าเจ็ด
บัดนี้ซุ่มตัวเลขที่ หาหางนี่ได้พ่อจ่ำมาจังไดนี่
ซุมนี้เลขคำนวณ
ครับ
เลขคำนวณนี่
เลขฝันมีสองศูนย์สองเจ็ดตัวเดียวมันบ่
มีตัวเดียวเลขคำนวณนี่ก็ ให้ว่ามักหางทีนะ
มักหา
มักหา มักหา คำนวณไปตัวไซตัวไหนมีแต่หาบางลูกน่ะ สองหาสี่หา อันนี้สิบสองสิบสองนี่ก็มีอยู่ในคำนวณด้วยกัน
อืมเป็น
แต่ว่าก็มาตรงกับวันเกิดของอันพ่อจ่ำพร้อม
มาตรงกับวันแม่
ทั้งวันแม่ทั้งวันเกิดพ่อจ่ำพร้อมนี่
โอ้วันเกิดพ่อจ่ำน้ำเตี๋ยวสิบสองสิงหา
แม่นสิบสองสิงหา สิบสองสิงหา
มืออื่นนี่ตัวนี่
เออมื้ออื่นนี่แหละ
มืออื่นมืออื่นนี่เนาะสิบสองเนาะ
เพราะว่าเลขคำนวณก็มีสิบสองด้วยกันบางทีนะ
ครับก็โอ้ถือโอกาสนี่อวยพรวันเกิดให้พ่อจ่ำเด้อ Happy Birthday เด้อครับเด้อ
มาตรงกันพอดี อืม อืม เกิดวันเกิดวันแม่พร้อมวันนี้
โอ้เกิดวันที่สิบสองสิงหาครับ
สิบสองสิงหา พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดพศเกิด
อืมสองสี่เก้าเจ็ด
เออพศ
โอ้สองสี่เก้าเจ็ด
อืม
แต่ว่าเนี่ยคือกันเนี่ยสองสี่เก้าเจ็ด <laughs> เอาพี่น้องฟังไปเด้อครับสองสี่เก้าเจ็ด
เออ
วันเกิด มืออื่นเป็นวันเกิดของพ่อจ่ำครับวันที่สิบสองครับ
งาน
มือท้ายถ้ำนี่อยู่นี่เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะพ่อจ่ำมือนี้เนาะ
อืม อืมมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ก็ได้ไปงานทั้งโรงเรียนวันครูเพิ่นแต่ว่าเพิ่นจัดก่อนมา
ครับครับ
เออแต่ว่าวันเกิดของพ่อจ่ำนี่คือวันที่สิบสอง
วันที่สิบสองครับ
อืม วันที่สอง
ส่วนตัวเลขแนวทางของพ่อจ่ำนี่เป็นเลขคำนวณบ่ครับหาหาง
เลขเลขคำนวณเลขคำนวณก็มีเลขคำนวณ
ครับ
แต่ว่ามันก็มาเข้ากับวันเกิดพร้อมบัดนี้ตัวนี้
มาเข้ากับวันเกิดวันเกิดกับวันที่สิบสองเนาะ
เข้าวันเกิด วันที่สอง
ยังแต่บริเขียนพ่อสอเกิดลงตัวนี่สองสี่เก้าห้าเอ้ยสองสี่เก้าเจ็ด
เออ สองสี่เก้าเจ็ด
ห่วยแต่สองสี่เก้าห้ามันสิเปลี่ยนไปดีเนาะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดพศเกิด
สองสี่เก้าเจ็ดครับอันนั้นคือวันเกิดของพ่อจ่ำพี่น้องก็จด
ลงท้าย เคยออกอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับเขียนไว้นำเด้อครับสองสี่เก้าเจ็ดมันก็บ่แน่เด้เก้าเจ็ดนี่ก็มีหลายอาจารย์เพิ่นฟันมาอยู่ดิ
พศเกิดอ่า อ่า
สองสี่เก้าเจ็ด
แล้วพ่อ พศพ่อจ่ำเกิดแล้ว
ครับ อ้าวสองสี่เก้าเจ็ดเนาะพ่อสอเกิด
พศ สองสี่เก้าเจ็ดเราก็ได้ หก สิบแปดหกสิบเจ็ดหนึ่ง
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดบอก
หกสิบแปดอย่าง
เออเออเออนี่แหละ
หกสิบแปดอย่าง
อายุ นี่เจรักนี่หลักนี่เจรักของเรา
เอ
อืม
อ
อืม
ก็ถือว่าเขารักพอดีได้นี่
อืม อืม
ว่านี่ตัวเลขอยู่ในนี่ พ่อจ่ำมากตัวไหนมากที่สุดครับ ตัวเลขอยู่นี่
คันมักนี
ตัว่ตัวเน้นตัวนักตัวมาก
คือมักเจ็ดห้า
มักเจ็ดหา
มักเจ็ดห้าเพราะว่ามันนั่น มันฝันว่าได้ปลาแล้ว
ครับ
ปลานี่ปลาเจ็ด ปลาเป็นเจ็ดมันบ่
ครับ
บานี้ห้าเนี่ยก็คือมันเรียกคำนวณมีแต่ห้าจังว่ามีห้าลายตัว
ให้ว่า
ก็เลยจับมาใส่กัน
ถ้าเน้นเน้นก็คือเน้นเจ็ดหารบ่พ่อจำ
เน้นเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามห้าเท่านี้ล่ะ
มีเจ็ดหากับสามหาเนาะตัวเน้น
เออเท่านี้ล่ะ
ตัวเน้นตัวนักก็คือเจ็ดหากับสามหาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาคิด
มันก็เข้าคงวดอยู่เลยเพียงเนาะ
เลขวิ่งพูดถึงเลขวิ่งของพ่อจ่ำนี่ก็เข้าสูงวัดเด้อครับ
เออ งวดที่ผ่านมาก็บอกวิ่งเก้า
วิ่งเก้าเนาะ
งวดก่อนก็บอกวิ่งหาอหย่างนี้ล่ะ
ครับก็เข้า
เขาคือกันนี่สินะ
งวดนี้ก็วิ่งเจ็ด
บอกวิ่งเจ็ดงวดนี้
อืม สำหรับเส้นวิ่งเส้นแลนเนอร์เหล็กไอออกกำลังกายพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เจ็ดครับเจ็ดเม็ดเดียวครับ
อืม อืม
ครับท้ายคลิปพ่อจ่ำมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บนนอครับ
สุดท้ายนี่ก็พ่อจ่ำก็บ่มีหยังดอกก็ขออำนวยอวยพรเด้อ ให้พวก เอฟ ซี หรือว่าพศนี่ล่ะให้มีความสุขความเจริญ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อการงานต่อหน้าที่ให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกปักรักษาเทวดาให้คุ้มครองพระรัตนตรัยให้ปกป้องให้จิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายให้มีที่อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปให้มีเงินมีคำนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเปลี่ยนเมื่อไปได้แก้วมณีสวดโทษหายยามาพ่านม่านหายยาได้มาเบียดให้มีชัยชนะผาแพ้ศัตรูหมู่ม่านทั้งหลายทั้งปวงอายุวันโนสุขังพลังเด้อสุขุทุกคน
สาธุสาธุ